สวัสดีค่ะนิฮอนด้าอยุธยานะคะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำนะคะ เจ้าตัว All New Civic ของเรานะคะ เจนนี้นะคะจะเป็นเจนที่ สิบเอ็ด แล้วนะคะ Civic ของเรานะคะมาพร้อมกับเครื่องยนต์นะคะ หนึ่งจุดห้า VTEC Turbo นะคะ แล้วก็จะให้กำลังแรงม้านะคะ สูงสุดถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้าเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะก็จะเป็นในเกรดของ RS นะคะ คันนี้นะคะก็จะมาพร้อมกับไฟหน้าไฟ Daylight แล้วก็ไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี ด้วยนะคะ ค่ะถัดมานะคะไฟท้ายของเรานะคะก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ให้ความละเอียดนะคะเป็นแบบไมครอนเลยนะคะ ค่ะแล้วก็จะมีเอกลักษณ์นะคะ เฉพาะตัวนะคะก็คือจะมีสัญลักษณ์ RS นะคะ ติดอยู่ด้านหลังและก็ด้านหน้านะคะและในเกรดของ RS นะคะก็จะมีสปอยเลอร์นะคะแบบสปอร์ตติดมาให้จากโรงงานเลยนะคะ ถัดมานะคะในส่วนของล้อนะคะก็จะเป็นล้ออลอยนะคะ ขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะคะ แล้วก็ดีไซน์สปอร์ตด้วยนะคะ ต่อมานะคะเราก็จะเข้ามาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ ที่จะปรับใหม่เลยนะคะ ก็จะมีช่องแอร์ของเรานะคะ ก็จะปรับให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ และที่สำคัญเจนนี้นะคะ เราเพิ่มนะคะระบบ Wireless Charge นะคะ อุปกรณ์ชาร์จไร้สายขนาด สิบห้า โวลต์ให้เลยนะคะ แล้วก็ระบบเครื่องเสียงนะคะของเรานะคะ ก็จะเป็นหน้าจอสัมผัสนะคะ ขนาด เก้า นิ้วเลยนะคะ ถัดมานะคะในส่วนของเกรด RS ของเรานะคะ ก็จะมี Honda Lane Watch นะคะ ระบบแสดงภาพมุมอับขณะเปลี่ยนเลนนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ Honda Civic ของเรานะคะ สามารถโทรเข้ามาปรึกษานี้ก่อนได้เลยนะคะ ตามเบอร์นี้ได้เลยค่ะ